แน่นอนเลย
ติดของไอ้โจ๊กพุ่นละ
อืม ดังชัดซะด้วย วันนี้ลูกพี่เลี้ยงนะครับ เลี้ยงเลี้ยงส่ง <laughs>
ไล่เลย
เลี้ยงส่ง
เลี้ยงไล่
<laughs> ไล่เลย
เลี้ยงไล่ออก
<laughs>
อย่างทรงยังดูดีอยู่เลย ยังไงอย่างนี้
เท่าจ้ะ หอมเลยพี่ โทรตามแต่เจียแล้วเจียทำโอ เลิกแล้วมั้ง
พี่แต่ดี
ได้แล้วกลมหนึ่ง
ของเรา
ฮะ
ได้แล้วกลมหนึ่ง
พัน
พี่ตูนบอกว่าได้แล้วกลมหนึ่ง อันว่าสองกลมกันเลย ได้แล้วกลมหนึ่ง
เดี๋ยวหลบไปหลบมามัวคลองกันมัวหมดแล้วเนี่ย
ได้ ก็หอมดีนะพี่
ไม่บอกว่าในเวลาเต้นในเต้น
ต้องซื้อไอ้ หมักพะโล้มาแบบหอมๆย่าง
ไม่ว่าบางนู่นมากันอีกตัวไร
หืม ก็ ก็เหมือนพี่นุหมักวันนั้นน่ะ
ยับยับบินอยู่เราต้องมาจาก
หมัก แป้งอะไรไม่รู้อะ <laughs> กินไม่ได้ผมไปกินผมไป ไปจิ้มกับไอ้นั่นอะจิ้มน้ำจิ้มปุ๊บเคี้ยวมา พี่นุหมักอะไรอย่างงี้วะเนี่ย
ไอ้พี่ต้องให้นี่ไอ้ไอ้กล้องกล้องเล็กอะรถมือดีจริง
ฮะ
ไอ้กล้องเล็กอะกลางทุ่งนา
ทอดไม่ได้นู่นน่ะ
กลางทุ่งเลยใช่ไหม
อืมกลางทุ่งนาหันซ้ายขวามีแต่ทุ่งนาเลย
เอานี่มา ฮะจานตุน กระทะ ซ้ำหมอมา ก่อนก่อน
ต่อได้ด้วย ฮะ
ซี่โครง
เดี๋ยวคิดต่อ
นี่ยังนั่น
เมนูต่อไปทำอะไรดี
พวกก็มาสอดนี่ยังน่ะ
อ๋อปลานิลไอ้ปลา
น้ำมันหมูนะ อู้
ปลาชาปลา
โคก มาว่าน้ำมันหมูเปิดดังขี้ลง
เป็นเมนูกับแกล้มเมนูกับข้าวดิ อยู่พอเลย
ขวดน้ำมันหมูเลย
ก็กับโค้ก
โอ้
ยาวโคกใส่แล้ว
แล้วถึงแล้ว
แค่นั้นนะ
บ่พอดอก
ปลายาวปลาทวายย่างเนี่ยเป็นเมนูกับแกล้มเมนูกับข้าวดิ
ซื้อเลย ที่เกี่ยวไว้สี่ไอ้ก้อย
ซื้อมาละขวดเด้อ หมดยังอ่ะหมด
เดี๋ยวซื้อแบบนึง
หาใบตองตรงไหนวะตัดสักต้น
พี่เอาน้ำปลาด้วยนะ
อืม ตามน้ำจิ้มแล้ว
ขวดเท่าไหร่
โอเค ไปแล้วพี่ เก่งนี่เท่เลยนะ
เหมือนเทพนะความรู้สึก
ฮะ <laughs> กาเดฟ หล่อแต่ว่า
เตรียมพร้อมนะ
สุดยอดเลย
โอ้บอมออกล่าเลยดูนะดูตรง
<laughs>
ในโตน้องมิ้งมาเสือก
ไหนลองดูภาพมันส่ง บอกผมอ่ะเมื่อกี้ผมเอามาทั้งหมดเลย เอา ผ่านมา ไม่ผมเพิ่งซื้อมาไง
เพลงตระนั่นนี่ ถ่ายนานไม่ได้ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
โอ้นี่ เสื้อผมฟิตไปหมดเลยนี่
ตึงหมดแล้วตอนนี้ชุด
จึง
ตัว
หมุน
ทำไม
เป้าเพิ่ม
งู
ก็ดูว่าพี่
รู้สึกว่า
ล่ำขึ้นเนาะ
โอ้รู้สึกว่า
แต่ละคนน่ะ
หมุนอย่างนี้
ผมเพิ่งพามาส่งจากบ้านให้เออตัดอยู่บ้าน
รัดหมดเลยผม ไม่ไหวเลย ตื่นเช้ามาสิเรียน เรียนออมเรียนออมมุงก่อน บาดเต็ม
เดินเดินรอบหนึ่งอ่ะพี่รอบโรงงานอ่ะ รอบหนึ่งอ่ะ
พอแล้วล่ะ พอดีช่างเกิดมาอยู่
สิง สำรวจกับมาเลย
สิงสปอร์ตไอไอไอร็อกอีกอันหนึ่งเนาะ สีดำเนาะ
โอ้นอนบ้างหมอหมอเตรียม
สแกนดูก่อนจ้ะ
ใครเขาสแกนกัน
เฮ้ยอยู่ในห้องมีน้ำปลาขายไหม
ฮะ
มีไหม
น้ำป้าไม่ ทำไมเอาน้ำป้า
อืมทำน้ำจิ้มอยู่ร้านมันหมด
เดี๋ยวผมเอามาให้เดี๋ยวผมกัน ผมก็จะเอา
ดูดีนะเกลือหรือว่าน้ำตาล
เกลือเกลือ
เทียบเบื่อ อันนี้ซื้อไหมจำได้
นี่
คัดมาแล้ว
พี่โน
กินไป
พี่โน พี่โน มานี่
มามา
ปีใหม่เขาเลี้ยงวันไหนนี่พี่
ฮะ
ปีใหม่เลี้ยงวันไหน
คุณนี่ทำลูกพี่ก็
เอาไว้นอกเมื่อนั้นเลย อย่ามอมผม
พี่พี่พี่ว่าหันไง เจ้าของเครื่องเสียงนอก แต่ไพวันไปกวนหมู่
ป่าเจือคนที่สอง หนีผมนี่เอาจนนอกเลยก็แบกขึ้นรถเลย มีครั้งเดียวปีปีนั้น ปีแรกเลยมาอยู่เมาปีเลี้ยงปีใหม่ พี่นุเอง เหล้าขาวเบียร์เหล้าขาวเบียร์เอาทีนี้ง่ายเลย นะ
คนไทย โดเรียง
ผมนั่งหลับแล้วเนาะพี่เนาะตอนนั้นนั่งหลับ
รับเนี่ย อุตส่าห์เขาว่ากุญแจรถอยู่น้ำข่อยเอากุญแจตื่นสมาอ้าวรถไป
ผมอายเขาแล้วว่าอุ้ยนอนตรงนี้ตารถหนีเลยผม
รถไปใส่ว่ะ
โอ้หนักจริงเมียเมียโทรมา ก็คาสายเมียอยู่แล้วแหละคาไว้กันแล้วเมียบอกเอา
เต็มที่ยิกครับก็แม่เจ้า
ปลอมอยู่เต็มเลย
นะมัด ไหนมันทำหน้าบุตร
โน้ตไหม
หน้าบุตรเลย หน้าบุตร เออ
เฮ้ย
หน้าบุตรเลย
เฮ้ย
ก็เล่น เล่นให้พี่น้อง เดี๋ยวเลย
โอ้ย นี่บูท
ไปว่า ไปว่า <laughs> เดี๋ยวก็แมบหมดเลย
มามา
มามาบ่ได้มันบ่สุก
มามานั่นได้ ยิ้มหวาน หวานบอกให้ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ครับผมเนี่ย
นะบูดเลย นะบูดเลย บูดเลย นะบูดเลย ไหน
มัมมัม นี่ มัม
นี่ต้องแก๊สขึ้นมาที่มาเปอร์เซ็นต์แล้วนะ